หลังจากจบพิธีมหาพุทธามหาเทวาภิเษกวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาบารมี เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ลานพญายักษ์วัดแจ้ง ริมแม่น้ำเจ้าพระยา วัดอรุณราชวราราม ไม่ทันไรก็เกิดประสบการณ์ โชคลาภจากผู้เข้าร่วมพิธี ซึ่งร่วมบูชาวัตถุมงคลพญายักษ์รุ่นมหาบารมีเนื้อทองคำ โดยผู้ได้โชคลาภครั้งนี้คือ คุณอเนกจิตตขจรเกียรติหรือเสี่ยหนุ่ย กาแฟโบราณมังกรบิน ถูกเลขรางวัล สาม ตัวหน้า สาม ตัวหลัง ภายในใบสลากเดียวกัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดได้ยากมากๆ โดยเสี่ยหนุ่ยกาแฟโบราณมังกรบิน โชว์ใบสลากเลข ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ จำนวน ห้า ใบให้ดู ซึ่งปกติโดยทั่วไปในสลากใบหนึ่ง ถ้าจะถูกรางวัลโดยส่วนใหญ่ก็จะถูกเฉพาะเลข สาม ตัวหลัง หรือถูกเลข สาม ตัวหน้า แต่นี่ในสลากใบเดียว ชุดเดียวมีโชครางวัลทั้ง สาม ตัวหน้าและ สาม ตัวหลังพร้อมกันอีก ส่วนตัวของคุณอเนกจิตตขจรเกียรติหรือเสี่ยหนุ่ยกาแฟโบราณมังกรบิน มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในมหาบารมีขององค์พญายักษ์วัดแจ้งเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ในวันงานก็ได้นำทีมงานกาแฟโบราณตรามังกรบิน มาร่วมบุญเปิดร้านกาแฟโบราณให้ท่านผู้ศรัทธาในมหาบารมีแห่งองค์พญายักษ์วัดแจ้งที่เดินทางมาร่วมงานในพิธีได้ทานฟรีๆโดยไม่มีมูลค่าใดๆ คุณอเนกจิตตขจรเกียรติหรือเสี่ยหนุ่ยกาแฟโบราณมังกรบิน มีความเชื่อมั่นว่าพระมหาบารมีแห่งพญายักษ์วัดแจ้งได้บันดาลโชคลาภให้กับตนทำให้ตนมีโชคถูกรางวัลสลากในครั้งนี้ได้ถึงสองรางวัลในใบเดียว ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก ตนได้ร่วมบูชาวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้งรุ่นมหาบารมีเนื้อทองคำในครั้งนี้ เพื่อร่วมบุญสมทบทุนการบูรณะปฏิสังขรณ์ถนนโบราณภายในพระอาราม ทั้งนี้ก็เพราะศรัทธาว่าตอนทำพิธีมหาพุทธามหาเทวาภิเษกครูบาอาจารย์แต่ละท่านก็ต่างกล่าวถึงบารมีของวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาบารมีทางโชคลาภเช่นพ่อครูสิริพงษ์ครุพันกิจเกจิคารวาสจอมขมังเวทสายยักษ์ก็กล่าวประกาศสิทธิ์ว่าบารมีพญายักษ์วัดแจ้งไม่หยุดพักความร่ำรวย หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนก็กล่าวว่าเทพเทวดาพญายักษ์เทวีก็ประสิทธิ์ทางโชคลาภให้ ครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายพระและฝ่ายฆราวาสกล่าวตรงกันเช่นนี้ จนตัวเองได้ประสบกับโชคลาภชนิดสองเด้งในใบเดียวได้เงินรวม สี่หมื่น บาท จึงมีความเชื่อมั่นว่าการมีโชคลาภของตนในครั้งนี้ มาจากบารมีแห่งองค์พญายักษ์วัดแจ้งบันดาลโชคลาภให้กับตนอย่างแน่นอน และเชื่อมั่นว่าใครที่มากราบไหว้ขอพร มาร่วมบูชาวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาบารมีไปบูชานั้นก็จะเกิดโชคลาภเช่นนี้ทางใดทางหนึ่ง ไม่ว่าปลดหนี้ค้าขายดี มีความเจริญ มีโชคลาภจะต้องเกิดกับผู้นั้นอย่างแน่นอน ทิพยจักร สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า